อาจารย์คะตอนนี้เนี่ยประเทศเราประเทศไทยเนี่ยกำลังเผชิญเอลนีโญเริ่มเข้ามาส่งผลกระทบกับบ้านเราแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะว่าตามเอลนีโญเนี่ยเริ่มปรากฏการณ์เอลนีโญเป็นที่ยอมรับว่าเกิดขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้เอ่อเกิดขึ้นประมาณสักเมื่อเดือนที่แล้วอะครับว่าง่าย
อืม
ค่ะ
อืม
ๆอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเข้าไปอย่างน้อยเก้าถึงสิบสองเดือน แล้วก็ความรุนแรงก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆ ไปพีคเอาตรง สิ้นปีประมาณเดือนพฤศจิกาธันวามกรา
ค่ะ
อืม ครับ ครับ
ที่บอกว่าได้รับผลกระทบนี่อ่าอาจารย์ธรพอจะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะเอ่อโดนโดนกระทบในในลักษณะไหนยังไงที่เริ่มที่จะเห็นผลกระทบแล้วอะค่ะ
คือผลกระทบ ผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ย จริงๆแล้ว เอลนีโญก็คือร้อนแล้งด้านบ้านเราใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดร้อนแล้งแถวบ้านเราเนี่ยก็คือ มันก็จะทำให้ ผลกระทบก็จะมีทั้งบนบกและทะเลนะครับ
ค่ะ
อืม
บนบกเนี่ยเราก็เห็นภาพชัดเจนว่าปีนี้เนี่ยฝนน้อยกว่า ปีที่แล้วอีกเห็นได้ชัดแล้วก็ฝนน้อยกว่าค่าเฉลี่ยหลายเหตุหลายที่ก็เห็นแล้วว่าน้ำเริ่มมันไม่ไม่มากอย่างที่คิดนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ขณะที่ในทะเลเนี่ยผลกระทบก็ในเรื่องของ น้ำร้อนนะครับปะการัง ฟอกขาวแต่อาจจะยังไม่มากเพราะว่าจริงๆแล้วน้ำร้อนน้ำทะเลร้อนสุดของบ้านเราเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเดือนเมษาพฤษภานะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นในช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่น้ำร้อนที่สุด ซึ่งตอนนี้มันหน้าฝนแต่น้ำร้อนถามว่าผิดปกติไหมก็คือผิดก็คือร้อนกว่าปกติ
ค่ะ
ในของน้ำทะเลช่วงหน้าฝนประมาณ
อืม
หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า มันก็จะเกิดแพลงก์ตอนบลูมทำให้สัตว์น้ำลดน้อยลงหนีออกจากชายฝั่งส่งผลกระทบต่อการประมงการท่องเที่ยวนะฮะ
อืม
การเพาะเลี้ยงชายฝั่งแล้วก็ อีกหลายด้านนะครับเพราะฉะนั้นผลกระทบจากเอลนีโญเนี่ยมันมีตั้งแต่เหนือจดใต้นะครับ
อืม
อืม
แล้วพอไปใกล้ๆสิ้นปีเรื่องของฝุ่นอะไรต่างๆเมื่อมันแล้งฝุ่นมันก็จะเยอะไฟป่าอะไรประมาณอย่างนั้นก็จะต่อเนื่องกันไปเป็นทอดๆครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ค่ะถามเป็นความรู้หน่อยค่ะอย่างอย่างเรื่องของกระแสน้ำร้อนที่ที่อาจารย์โพสต์นะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเตือนบอกว่ามันเข้ามาแล้วก็เจ่อที่อ่าวไทยแล้วจริงๆแล้วอุณหภูมิในในน้ำทะ
อืม
ครับคือกระแสน้ำร้อนนะฮะ
เลอะค่ะในช่วงฤดูฝน ค่ะ
มัน กระแสน้ำร้อนเนี่ยมันอยู่ใน ลักษณะที่ว่าแสดงออกว่าตอนนี้เอลนีโญมันเริ่มแรงขึ้นแล้วมันมาจ่อตรงใกล้ๆในพื้นที่ประเทศไทยแล้วนะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันว่ามันเกิดแล้วแล้วมันก็จะกำลังจะแรงขึ้นซึ่งเอลนีโญส่งผลกระทบเนี่ยก็จะเห็นได้อย่าง ชัดๆก็อย่างญี่ปุ่นจีนเนี่ยอากาศร้อนมาก
อืม
ลมพายุหมุนก็เริ่มเข้ามาอย่างฮ่องกงวันนี้ก็มี พายุหมุนเข้ามานะครับขณะ
ค่ะ
อืม
ที่ทางบ้านเราเนี่ยมันก็เตือนกันไว้ว่าได้เลยว่ามันมาแล้วแล้วมันมาจริงนะฮะยืนยันว่า
อืม
อ๋อ
มาจริงแล้วก็ อาจจะรุนแรงเพิ่มมากขึ้นในช่วงเดือนผ่านไปแล้วก็มีข้อมูลทางสถิติว่ามันอาจจะแรงมากเป็นพิเศษเมื่อเทียบกับเอลนีโญซึ่งเอลนีโญเนี่ยในอดีตก็มีนะฮะทุกห้าปีถึงเก้าปีเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ในอดีตเนี่ยมันเป็นเอลนีโญล้นๆแต่หนนี้เนี่ยโลกมันร้อนโลกมันร้อนมากขึ้นเพราะฉะนั้นเอลนีโญหนนี้มันก็เลยยิ่งส่งผลกระทบหนักเนื่องจากมันมีโลกร้อนมาเป็นตัวเร่งและในอดีตเนี่ยโลกมันไม่ร้อนขนาดนี้แต่ปัจจุบันมันก็เห็นกันอยู่แล้วนะฮะเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นสองเด้งมันก็เลยผลกระทบมันก็เลยรุนแรงมากขึ้นนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับซึ่ง
ค่ะ
ครับ
อย่างอย่าง
อันนี้เราก็ประเมินยากว่า
ค่ะอาจารย์
อืม
มันแรงขนาดไหน
ค่ะอย่าง อย่างขอความรู้อย่างเรื่องของอุณหภูมิน้ำทะเลอะค่ะ
ครับ
ในฤดูฝนเนี่ย ตอนนี้ที่เราเจอที่บอกว่ามันมากกว่าช่วง ช่วงเดือนเมษา ซึ่งเมษาเนี่ยมันจะร้อนสุดนะคะ ตอนนี้อุณหภูมินี่มัน มัน มันคือยังไง เท่าไหร่ยังไงเหรอคะ ที่บอกว่าร้อน
เมษาที่ผ่านมาขนาดไม่มีเอลนีโญเนี่ยโดนเฉพาะโลกร้อนแค่นั้นเนี่ยสามสิบสององศากว่า ในเมษาพฤษภาที่ผ่านมาอันนั้นยังไม่มีเอลนีโญนะครับ
อ่า ค่ะ
ซึ่งก็ร้อนผิดปกติแล้วนะฮะเมื่อเทียบกับ ยี่สิบถึงสิบ ปีก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็น ในช่วงของ นี้ช่วงตอนนี้เนี่ยปกติน้ำทะเลน่าจะสักยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าประมาณยี่สิบเก้าองศาแต่ตอนนี้เนี่ย
อ่าฤดูฝน ค่ะ
มาดูเนี่ยตอนนี้เลยฮะตอนนี้เลยน่าจะประมาณยี่สิบเก้าแต่ตอนนี้สามสิบเอ็ด
อ
อื
เข้าใจ
ืม
ม
ใช่ไหมฮะ
อ่
ครับ
สามสิบจุดห้า
า
สามสิบเอ็ดนะฮะซึ่งอันนั้นก็ร้อนผิดปกติประมาณหนึ่ง หนึ่งจุดห้าแล้วบางแห่งถ้าตื้นๆหน่อยก็ถึงสององศานะฮะเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าช่วงนี้มันก็ประมาณสามสิบเอ็ดแต่ถ้าเกิดเราคิดไปถึงเมษาปีหน้าแล้วเอลนีโญยังไม่จบเนี่ยก็หมายความว่าเราอาจจะเจอเอ่อสามสิบสองบวกกัน
สูงไปอีก
หนึ่งจุดห้า เข้าไปเป็น สามสิบสามจุดห้า หรืออาจจะถึงสามสิบสี่ซึ่งเกิดมา
อ่า
อืม
ประเทศไทยไม่เคยมีน้ำทะเลร้อนถึงสามสิบสี่องศา
โอ้โห
ถ้าเกิดสามสิบสี่องศานี่สามจะบอกว่าเป็นเกิดอะไรขึ้นผมก็บอกไม่ได้เพราะว่า ร้อนสุดเท่าที่เราเคยเจอก็สามสิบสององศาสามสิบสองนิดๆก็คือปีที่แล้วปีก่อนหน้านั้นอัน
ค่ะ
อืม
นั้นขนาดไปปีลานิญานะครับซึ่งปีลานิญาเนี่ยจะเบากว่าปกติแต่ปีนี้ปีเอลนีโญเนี่ยมันก็เลยยิ่ง
ค่ะ
ร้อนหนักขึ้นกว่าเดิม
อืมแล้วพวก
อืมครับ
ใจนะครับ
ที่อยู่ใต้ทะเลปะการังสัตว์น้ำอะไรต่างๆก็จะได้รับผลกระทบไปด้วยเนาะใช่ไหมอาจารย์
สามสี่องศานี่คงไม่ต้องพูดเลยครับว่าว่าจะได้รับผลกระทบไหมเพราะว่าสาม้สี่องศาเนี่ยเป็นอุณหภูมิที่เรียกว่า
โอ
<laughs> เราไม่เคยเจอครับจะให้ผมบอกเนี่ยผมก็บอกไม่ได้แต่ว่ามันร้อนกันแต่สามสี่องศาดีเรียกว่าผมไม่เคยคิดว่าจะได้เจอในชีวิตนี้
เขา อ่า <chuckles> ค่ะ เออใช่เพราะว่า
อืม
เพราะฉะนั้น
อาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องทางทะเล
แล้วที่อื่น ที่อื่นก็คงไม่เคยมีใครเคยบอกผมว่าสามสี่องศามันเป็นไปยังไงแค่ไหนยังไงนะครับ
อืม เพราะเราก็ยังไม่เคยเจอ อาจารย์แต่ว่าเราเราเริ่มเห็นแนวโน้มใช่ไหมเพราะว่าเก๋เห็นมีข่าวอย่างเรื่องของปะการังอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือมันเยอะเกินไปอะฮะมันมัน มันมัน
เป็นฟอกขาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
โอ้โห เอาง่ายๆว่าสามสองจริงๆปะการังเนี่ยนะถ้าตามทฤษฎีสมัยก่อนเนี่ย สามสิบจุดห้า ก็ฟอกขาวแล้วครับ
อื
อืม
ม
เข้าใจที่ผมพูดนะฮะแต่
อือฮึ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยสามสองกว่ามันก็ฟอกหน่อยๆแต่ถ้าเกิดสามสี่นี่โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงครับ
โอ้ นะครับ
เพราะฉะนั้นผลกระทบมันก็จะส่งผลถึงปะการังแล้วมันไม่ใช่แค่ปะการังอย่างเดียวนะฮะพอ
อืม
อืม
น้ำร้อนเสร็จเนี่ยมันจะมีอย่างอื่นอย่างอย่างที่ในอดีตเราก็ไม่เคยคิดว่าน้ำร้อนมันจะทำให้แพลงก์ตอนบลูมน้ำเขียวปลาตายแต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วพอน้ำร้อนมันดันไปส่งผลกระทบทำให้แพลงก์ตอนบลูมหนักขึ้นปลาตายหนักขึ้น
อื
แล้วมันก็ส่งผล
อืม
ม
กระทบเป็นชิ่งๆผมยกตัวอย่างอีกอันนึงให้ดูก็ได้ก็คือในเรื่องของเอ่อในเรื่องของการเอ่อท่องเที่ยวอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ใครจะไปคิดว่าแพลงก์ตอนบลูมเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวปรากฏว่าเกี่ยวเพราะว่าคนเดินไปที่หาดเห็นปลาตายคนก็บอกว่าเอ้ยไม่เอาแล้วสกปรกหรืออะไรอย่างนี้เข้าใจนะฮะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ขณะเดียวกันถ้าเกิดพวกนักดำน้ำก็บ่นกันอุบเลยว่าน้ำมันไม่ใสกลายเป็นน้ำเขียวก็ไม่ไปดำน้ำกัน
อืม อ๋อครับ
เข้าใจใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
ๆ อาจารย์แล้วอา
เพราะฉะนั้นผลกระทบมันมันมันเป็นผลกระทบที่ในอดีตเราก็คิดไม่ออกว่ามันจะเกิดผลกระทบในลักษณะนี้นั่นคือปัญหาของเอลนีโญและโลกร้อนในยุคปัจจุบันก็คือบางอย่างเนี่ยเราไม่เคยคิดเพราะมันไม่เคยเกิดพอพอมันเกิดเราก็ค่อยมาเรียนรู้ทีละอย่างทีละอันแล้วเราก็บอกแย่แล้วมันเริ่มหนักขึ้นแล้วปัญหาก็คือว่าการปรับตัวมันเป็นเรื่องที่ยาก
อืม อืม อืม
อืม
เพราะว่าในอดีตที่เราพูดกันเนี่ยเราก็จะบอกว่าโลกร้อนช่วยกันลดโลกร้อนอันนั้นก็ทำกันไปเถอะแต่ปัญหาของตอนนี้ที่กำลังเผชิญกับประเทศไทยแล้วคนไทยต้องรับทราบกันไว้ก็คือเราต้องรับมือแล้วก็ปรับตัวครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ปรับตัวเพื่อให้ให้ให้สามารถไปต่อได้ในสถานการณ์ที่น้ำร้อนขึ้นในสถานการณ์ที่แผ่นดินแล้งขึ้นอุณหภูมิสูงขึ้นค่าไฟขึ้นน้ำน้อยลงมันมีหลายอย่างที่เราต้องต้องต้องช่วยต้องช่วยตัวเองอะครับ
ค่ะ แล้วเราจะรับมือยังไงดีอาจารย์อ่ะอย่างในกรณีเรื่องของเนี่ยเรื่องของเอลนีโญที่ที่เราอาจจะต้องเผชิญเรื่องของ
อืม
คือถ้าเกิดผมทำถ้า
กระแสน้ำร้อนน้ำอุ่นอะไรเนี่ยค่ะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดผมทำสวนเนี่ยผมก็จะรู้สึกหวาดเสียวแล้วว่าน้ำจะพอไหมปีนี้อ่าต่อต่อให้ราคาทุเรียนดีแต่ถ้าเกิดผมอยู่ริมแม่ริมแม่น้ำใกล้ปากแม่น้ำผมก็จะรู้สึกว่ามันจะหวาดเสียวเกินไปหรือเปล่าสำหรับการลงทุเรียนรุ่นใหม่ๆเพราะว่าน้ำเค็มอาจจะหนุนขึ้นมาแล้ว
อ๋อ
ทุเรียนผมอาจจะตายหมดถ้าเกิดผมทำการเพาะเลี้ยงผมก็จะรู้สึกว่าเอาเลี้ยงปลาลงปลาน้อยๆหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดลงปลาเยอะน้ำร้อนจัดปลาก็ตาย
เดี๋ยวมันตาย อ๋อ
ถ้าเกิดผมทำการท่องเที่ยวผมก็แต่ละอย่างเนี่ยมัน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 กระจายไปหมดเนี่ยฮะถ้าเกิดผมเป็นผมอยู่ในพื้นที่ที่ปีที่ปีที่ผ่านมาผมโดนฝุ่นเยอะปีนี้ผมก็วางแผนไว้ได้เลยว่าผมจะโดนฝุ่นเยอะกว่าปีที่แล้ว
อืม อืม
แล้วฝนฝุ่นก็จะนานกว่ามากกว่าปีที่แล้วเพราะงั้นจะจะทำมีท่าไหนก็ต้องหาทางกันแล้วอะไร
อืม อืมครับ
ค่ะ
ประมาณอย่างนี้ฮะมันต้องปรับตัว
ครับแล้วถ้า อืม ครับ นอก นอกจากบ้านเราแหละ เราก็จะมีใน ในต่างประเทศที่เห็นว่า เอ่อ อุณหภูมิมันก็สูงขึ้นเหมือนกันนะครับ ยุโรปก็สูงขึ้น ฝรั่งเศส สเปน อะไรต่าง ๆ รวมถึงอเมริกาก็สูงขึ้นด้วย ได้ ประเทศเหล่านั้นเขาก็ใช้วิธีการแก้ปัญหาเนี้ย เขามียังไงไหมอาจารย์ อาจารย์ได้ติดตามยังไงไหมครับ?
คือปัญหาก็คือมันการแก้เนี่ยมันยากมากผมยกตัวอย่างอย่างไฟป่าในในแคนาดาเนี่ย
ค่ะ
แต่ทางแก้เขาคือปล่อยให้ไหม้จนจบ
อ
อย่างนั้นเรียกทาง
ื
อ๋อ
แก้ไหมครับเพราะ
ม
ไม่อะค่ะ
เขาไม่มีปัญญาดับ
โอ้โฮ
อ่า
เออที่ฝุ่นเข้านิวยอร์กทางแก้คืออะไรก็คือรอให้ไฟในแคนาดา ดับ
แล้วฝุ่นก็จะหาย
อืม
มันมันมันจะกับไฟมันดับเลยนี่ครับ
ไป
อือ
เออนั่นคือไม่คือปัญหามันเป็นปัญหาระดับโลก ขนาดอเมริกายังแก้ไม่ได้เลยเพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นสิ่งที่เราเราต้องทำได้ก็คือเราจะไปหวังพึ่งว่าคนอื่นจะมาแก้ปัญหาให้เราเราก็ต้องพยายามหาทางของตัวเองยกตัวอย่างเช่นเอาแบบผมเอาง่ายๆเลยก็ได้ผมรู้ว่าอากาศร้อนเนี่ยผมเจอค่าไฟเพิ่มขึ้นไปเกือบตายอ่ะจ่ายค่าไฟแล้วมือสั่นเพราะงั้นตอนนี้ผมก็ติดโซล่าร์ยอมลงทุนติดโซล่าร์มันอาจจะแพงแต่ก็ผมรู้สึกว่าคุ้มเพราะยิ่งถ้าเกิดมองไปคราวหน้าผมรู้สึกว่ามันจะยิ่งร้อนขึ้น
อืม อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมก็ต้องใช้แอร์มากขึ้นไฟก็มากขึ้นผมก็อ่ามันก็แล้วแต่ว่าเราจะหนีไปทางไหนหรือจะหาทางอะไรมาเป็นตัวแก้หรือไม่ก็ออกจากบ้านไปอยู่
อืม
ไปเดินห้าง ซื้อของ
อืม
อืม
อะไรกันเพราะเพราะว่าปัญหามันมาในลักษณะนั้นไงทุกคนเดือดร้อนหมดครับ ทุกคนเดือดร้อนหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศเรื่องของ
อืม
heat stroke เรื่องของความร้อนเรื่องของค่าไฟเรื่องของน้ำที่น้อยลงเพราะฉะนั้นแต่ละคนก็ต้องพยายามหาทางที่จะ ลด ลดลดค่าใช้จ่ายในแต่ละส่วนแล้วก็อย่าลงทุนให้มากเอ่อเอ่อเน้นความเพียงพอเพียงไว้ก่อนในปีนี้อย่าโลภมากอย่ากู้หนักเพราะว่าถ้าเกิดมันเจ๊งหมดแล้วมันจะไปกันใหญ่อะไรประมาณอย่างนั้น
ค่ะ อ่ามันจะมีผลกระทบความเสียหายเกี่ยวกับเรื่องของในภาคของของเศรษฐกิจด้วยดูเหมือนจะเป็นปัญปัญหาสิ่งแวดล้อมนะแต่ว่ามันมันพ่วงกัน
เอาเศรษฐกิจนี่หลักเลยครับ
อืม
นี่เอ่อ ดับเบิลยู เอ็ม โอ องค์การอุตุนิยมวิทยาโลกเพิ่งมาเตือนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเตือนทุกรัฐบาลและทุกคนในโลกด้วยว่า
ค่ะ
ผลกระทบจะเกิดขึ้นสามเรื่องเรื่องแรกก็คือเรื่องระบบนิเวศซึ่งผมพูดไปหมดแล้วอันนั้นโอเคก็ว่ากันไปอันที่สองก็คือเรื่องสุขภาพฝุ่นความร้อนก็พูดแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
อืม
อันที่สามคือเศรษฐกิจอันนี้เต็มๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในรูปแบบต่างๆที่เราต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะทำให้เราสายังยังพออยู่ได้ไม่ว่าจะเป็นแอร์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องกรองอากาศไม่ว่าจะเป็นเครื่องกรองน้ำหรืออื่นๆอีกมากอะไรพวกนี้เศรษฐกิจทั้งนั้น
อืม
อืม
อืมค่ะค่ะเอออาจารย์หลายคนถามว่าเอาแล้วไอ้ภาวะแบบนี้เนี่ยมันจะลากยาวไปมากน้อยขนาดไหนถ้าหากเราจะต้องเตรียมตัวแล้วก็เตรียมรับมืออะค่ะ
ครับ
คือแน่ๆเนี่ยก็คือ
หลายปีไหมอาจารย์
มีนา แน่ๆคือมีนาแต่มันไม่ได้แรงตอนนี้เราเพิ่งเริ่มแรงนะฮะเราเรายังไม่แรงสุด
ค่ะ
แรงสุดก็บอกไปแล้วว่าสิ้นปี
อืม ครับ
เสร็จแล้วมันก็จะเริ่มเบาลงมาในระดับเดียวกับตอนนี้เนี่ยประมาณเดือนมีนาแต่ปัญหาก็คือไม่มีใครตอบได้ว่าเดือนเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยมันยังจะมันจะจบไหมด้วยเหตุผลว่าเราทำนายได้แค่ถึงเดือนมีนา ณวันนี้ถ้าเกิดให้ตอบว่าเดือนเมษาพฤษภามิถุนามีไหมก็ต้องรอให้ถึงเดือนเอ่อเดือนธันวาก่อนเราก็จะบอกได้เพราะเราทำนายได้ล่วงหน้าประมาณหกเดือนครับ
อืม
ทำนาย
หกถึง
อืม
จากปัจจัยอะไรยังไงเหรอคะอาจารย์
แปดเดือน ใช้โมเดลครับเราคนไทยไม่ต้องคิดเลยครับลืมลืมไปเลยครับ
โมเดล
เอลนีโญเป็นปรากฏการณ์ระดับโลกมันอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยก็จะต้องตามข้อมูลของ นาซา ของโนอาสององค์การหลักๆซึ่งเป็นองค์การหลักของโลกและของอเมริกา
อืม
เราต้องใช้ข้อมูลในนั้นแล้วก็เราเราต้องติดตามเขาเราเองเราทำนายไม่ได้อย่างกรมอุตุก็ทำนายได้เรื่องลมฝนแต่ทำนายเอลนีโญนี่มัน
ค่ะ
มันต้องดูน้ำทะเลทั้งมหาสมุทรแปซิฟิกอะครับเข้าใจใช่ไหมครับ
อื
มันไม่ใช่
ม
อืม
ดูเฉพาะทะเลไทยเพราะงั้นระบบทำนายของไทยทำไม่ได้เพียงแต่ว่าเราอันนี้คือคือระบบทำนายของโลกแล้วเนี่ยหกถึงแปดเดือนเสร็จแล้วเราก็จะต้องเอาไอ้ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเอาเอาสิ่งที่เรามีอยู่เช่นอุณหภูมิน้ำทะเลหรืออะไรต่างๆปะการังฟอกขาวซึ่งเมืองไทยมีอันนั้นเราก็เอาเอาเอามาเอาเอามารวมเอามาดูร่วมกับเอลนีโญ ที่เขาทำนายระดับโลก
ค่ะ
จากนั้นก็มาคำนวณว่าผลกระทบจะเป็นยังไงครับ
อื
อ๋อได้เห็นกระบวนการได้เห็นกลไก
ม เออ ใช่ครับแต่ทีนี้ถ้าในมุมมองอาจารย์เองเนี่ยในในฐานะที่เราก็ต้องเผชิญอย่างนี้เนาะต้องอยู่กันไปเนี่ย
อืม
ยังไงดีฮะนอกจากทำใจกันแล้วเราควรยังไงดี
หาตังค์
<laughs> อาจารย์จะแนะนำยังไงดี
คำแนะนำก็คือณตอนนี้อาจจะไม่ใช่เวลาที่คุณต้องพยายามหาตังค์ให้ได้มากที่สุดแต่ณเวลานี้เป็นเวลาที่คุณต้องพยายามลดค่าใช้จ่ายให้มากที่สุด
อ๋อ
ป้องกันความเสี่ยงครับเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้น
ค่ะ
จะลงจะทำอะไรจะเปิดร้านกาแฟเพื่อนผมเปิดร้านกาแฟนี่เจอค่าไฟเพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ
อื
ื
ม
ม
ตอนแรกคำนวณต้นทุนค่าไฟไว้แค่นี้พอเจอที่ผ่านมานี่ค่าไฟนี่พุ่งกระฉูดไปแล้วยิ่งไอ้นั้นยังไม่เอลนีโญเต็มๆนะครับเพราะเอลนีโญเต็มๆร้านกาแฟขนาดร้านกาแฟยังจะจะจะเอาไม่รอดแหละว่าง่ายๆเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องนั่งคิดดูว่าถ้ามันร้อนขึ้นบ้านฉันจะเป็นยังไงถ้าเกิดมันแล้งขึ้นนาสวนฉันจะเป็นยังไงถ้าเกิดเอ่อมันน้ำมันน้อยมากเอ่อฉันทำโรงแรมฉันทำร้านอาหารตามแหล่งท่องเที่ยวฉันจะมีฉันจะต้องซื้อน้ำไหม
เอากำไรไปหมดเลย ค่ะ อืม
ทุกอย่าง
อืม
อืม
เนี่ยมันต้องกลับมาที่คำนวณของตัวเองว่าเรามีต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับน้ำที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าหรือที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความ ร้อนหรืออะไรต่างๆเรามีผู้ป่วยที่เป็นโรคไตไหมเราอาจจะต้องเตรียมรับมือเพราะว่าน้ำประปาจะเค็มเนื่องจากน้ำจืดมีไม่พอเรามีคนที่แพ้ฝุ่นมากๆไหมเราอาจจะต้องเตรียมรับมือปลูกต้นไม้มากขึ้นซื้อเครื่องกรองอากาศเพิ่มขึ้นหรือหาทางอะไรก็ได้ซึ่งผมก็บอกไม่ได้แต่มันก็จะมีมีแนวโน้มว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะมีมากขึ้นอันนั้นก็ต้องหาทางรับมือแต่ละคน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะอาจารย์ธรคะแอบสงสัยอย่างกรณีเรื่องของชาวประมงเนี่ยเขาจะจับปลากันยากยากขึ้นด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าปลา
ชาวประมงพื้นบ้านนะฮะ
อ๋อ
ประมงพื้นบ้านนี่น่าสงสารมากผมก็มันได้ฟังไปพูดคุยกับพี่น้องเต็มไปเป็นประจำแล้วคนอื่นก็บอกมาคือเขาแทบจะไม่มีทางเลือก คือเราคิดว่าเราเดือดร้อนแล้วเนี่ยแต่เขาเองเนี่ยเขาแทบจะไม่มีทางเลือกเลยฮะเพราะว่าปลามันว่ายหนีออกไปข้างนอก
อืม คือพยายามหา
พอปลามันหนีไปข้างนอก
อืม
ที่น้ำเย็นใช่ไหมคะ หนีน้ำร้อน
ใช่ฮะก็คือหนีออกจากฝั่งฮะใช่หรือไม่ก็แบบแพลงก์ตอนบลูมมันก็บลูมอยู่ตรงนี้มันก็ว่ายหนีไปที่อื่นเข้าใจไหมน้ำเขียวอย่างเงี้ย
อ่
อื
อ่ามันมันก็ว่า
า
ม
ยหนีไปที่อื่นเพราะว่ายหนีไปที่อื่นเนี่ยชาวประมงพื้นบ้านก็ออกฝั่งได้แค่สามสี่กิโลอย่างเก่งก็ห้ากิโลถ้าเกิดปลามันว่ายไปสิบกิโลแล้วปลามันจะตายมันไม่ตายเขาก็จับไม่ได้
อื
แล้ว
อืม
ม
ปัญหาที่สำคัญคือ ผมเจอเขาผมก็ไม่รู้จะบอกเขาว่ายังไงอ่ะคือคือมันเป็นสถานการณ์ที่ลำบากมากอย่างแรกสุดเนี่ยจะบอกให้เขาเปลี่ยนอาชีพจะบอกให้เขาเปลี่ยนยังไง
ค่ะ เขาทำมานานแล้ว
จะอุด
อืม
อะ
ไม่ก็คืออยู่ดีๆเขาจะเปลี่ยนอาชีพคนเรามันจะเปลี่ยนอาชีพกันง่ายขนาดนั้นเหรอมันเออแล้วก็บ้านเขาก็อยู่ตรงนี้ทุกอย่างอยู่ตรงนี้เราจะอุด
อืม <chuckles> ค่ะ ใช่ ความถนัดอีก อืม
แม้กระทั่งเราจะอุดหนุนสินค้าเขาเนี่ยเขายังไม่มีอะไรขายให้ผมเลย
โอ
อื้ ม
อืม
อ้าวว่าเขาจับปลาไม่ได้แล้วเราจะซื้ออะไรล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ปูปูเขาจับสี่ชั่วโมงเขาได้ปูอยู่สองตัว ถ้าจะให้ผมซื้อปูม้าสองตัวผมก็ซื้อนะครับเพียงแต่ว่าก็ดูแล้วมัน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 ค่อนข้างที่จะอันนั้นเพราะฉะนั้นกลุ่มพวกนี้เนี่ยภาครัฐต้องเข้ามาช่วยแล้วครับว่าจะจะทำไปท่าไหนก็ต้องทำแล้วจะปรับอาชีพจะหาอาชีพเสริมจะทำอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องคิดถึงตรงนี้ไปด้วยแม้กระทั่งเราชอบบอกว่าเราจะช่วยยกระดับขายการตลาดผลิตภัณฑ์ปัญหาคือตอนนี้ไม่มีอะไรขาย
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นจะไปยกระดับผลิตภัณฑ์กันอีท่าไหนในเมื่อไม่มีผลิตภัณฑ์ตั้งต้น
ค่ะ
อืม
วัตถุดิบไม่มีเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยต้องต้องต้องหาทางที่ให้เขาประทังให้เขารอดตรงช่วงนี้ไปแล้วก็พอทุกอย่างมันเริ่มปกติก็กลับมาทำใหม่แต่ไอ้ช่วงที่จะรอดช่วงนี้ไปเนี่ยมันก็เลยบอกยากว่าไอ้ช่วงนี้เนี่ยมันยาวนานกี่เดือน
อันนี้อะ ค่ะ อืมเอออาจารย์ประมงพื้นบ้านเนี่ยอะได้รับผลกระทบเต็มๆแล้วถ้าเป็นประมงในภาคอุตสาหกรรมที่ใหญ่ๆล่ะคะเขาเขาได้รับผลกระทบไหมมันจะมีผลกระทบเรื่องไอ้ปลาที่หนีน้ำร้อนไปอยู่น้ำเย็นอัน
อืม
อืม
นี้ด้วยไหม
พวกนั้นพวกนั้นไม่พวกนั้นเนี่ยเขาจะมีทางปรับไงฮะ
อ๋อ
คือเรือเขาใหญ่ปลามันว่ายหนีไปเขาเอาเรือตามไปจับได้
อ๋อ
อื
อ๋อ
ม
อ่าเรือมันวิ่งได้ไกล
อ๋อ
อาจจะจับปลาได้น้อยลงหรืออะไรแต่เรือมันไปได้ศักยภาพของเรือมันไปได้ของคนมันไปได้แต่ประมงพื้นบ้านไปไม่ได้เพราะเขาหาเช้ากินค่ำแล้วเรือมันเล็กมันวิ่งได้แค่นี้
อืม อืม ค่ะ เออเห็น
อืม
เพราะฉะนั้นเพราะเพราะฉะนั้นมันมันมันต่างกันนะเวลาเราจะจะบอกว่าพูดคำว่าชาวประมงเนี่ยเราก็ต้องคิดว่าชาวประมงนี่คือคือกลุ่มไหนกลุ่มที่เราต้องให้ความสำคัญที่สุดก็คือกลุ่มที่ไม่มีทางเลือก
ภาพเลยอาจารย์
ส่วนถ้าเกิดมีทางเลือกแล้วแต่ยังลงทุนกู้เงินมาทำ
อืม
กระชังปลาเลี้ยงปลาเยอะๆแล้วปลาตายหมดนี่ก็ถือว่าคุณคุณลงทุนคุณต้องยอมรับความเสี่ยงเข้าใจใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นการมองเนี่ยมันจะมองมามองแต่ละกลุ่มมันจะมองต้องมองต่างกันขณะที่ชาวประมงพื้นบ้านเนี่ยเขาไม่ได้พยายามที่จะลงทุนเพิ่มเขาไม่ได้ทำอะไรเลยเขาแค่ทำเหมือนกับที่เขาเคยทำมาสี่สิบห้าสิบปีแต่แต่ทะเลมันเปลี่ยน
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
และเขาเองเขาก็ไม่เป็นตัวการที่ทำให้มันเปลี่ยนด้วยซ้ำ
อาจารย์ขอ ค่ะอาจารย์ขอขอเอ่อขอขอถามเป็นความรู้อีกนิดนึงนะคะอย่างอย่างกรณีเรื่องของระดับน้ำทะเลแต่ละแต่แต่ละความลึกความลึกลงไปเนี่ยออกซิเจนมันก็จะไม่เท่ากันด้วยใช่ไหมคะค่าออกซิเจน
ไม่เท่าครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้ำทะเลในอ่าวไทย โดยเฉพาะในอ่าวไทยนะฮะน้ำมันเป็นสองชั้น เพราะน้ำตื้นนะฮะเพราะฉะนั้นน้ำลงมาเนี่ยมันจะเป็นสองชั้นง่าย แล้วยิ่งอุณหภูมิน้ำทะเลสูงเนี่ยการแบ่งชั้นของน้ำทะเลจะเกิดง่าย ก็หมายความว่าลงไปแปดเมตรอ่าเป็นน้ำร้อนน้ำข้างบนจะมีออกซิเจนเยอะ
อืม ค่ะ
แต่พอลงเกินแปดเมตรลงไปไปเก้าเมตรสิบเมตรสิบเอ็ดเมตรลงไปจนถึงก้นทะเลเนี่ยกลายเป็นว่าไม่มีออกซิเจนแล้วเพราะน้ำมันแบ่งชั้นออกซิเจนจากข้างบนไม่ลงไปข้างล่างเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
ไอ้พวกปูม้าพวกปลาหน้าดินปลาเก๋าอะไรต่างๆที่อยู่หน้าดินเนี่ยมันก็ไม่มีออกซิเจนขาดออกซิเจนยิ่งถ้าเกิดแพลงก์ตอนบลูมซ้ำก็มาอีกเนี่ยมันก็ยิ่งขาดออกซิเจนมันก็มีสองทางเลือกคือหนีไปให้ไกลที่สุดกับตายอยู่
อืม
อืม
ตรงนั้น
อืมอย่างกรณีจ่อ
อืม
จ่อเข้ามาที่อ่าวไทยแบบนี้มันจะมีผลกระทบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ยังไงบ้างคะ อาจารย์ยังเหลือเวลาอีกประมาณสัก สาม นาทีค่ะ
ถ้าปลามันหนีไปหมดแล้วผลกระทบมันก็ไม่มีปลา
อ๋อ
อื ม
ไม่เห็นต้องพูดเลยเลยไม่มีปลามันก็ส่งผลกระทบยาวเหยียดไปหมดทุกอย่างแล้ว
โอ้ โอ้เนี่ย
แล้วถ้า
โอ้
แหละ
เกิดปลามันตายมันก็ลอยก็มาอยู่ที่ชายฝั่งฝั่งมันก็เน่าเป็นเผาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
โอ
อื
แล้วนักท่องเที่ยว้ไปเห็นปลาเน่านักท่องเที่ยวก็บอกไม่มาแล้วเว้ย
ม
โอ้
<chuckles>
นะฮะไม่
เออมันก็ตรงไปตรงมา
โอเค
อืม
ทุกอย่างอะ
ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ปลาที่เราเอามากินกันอย่างเดียวนะฮะปลาที่บริโภคนะปลาที่แบบอย่างเช่นแบบปลาที่เราไปดูปลาวาฬอะไรพวกนี้เขาก็เหมือนกันใช่ไหมเขาก็ต้องหนีออกไปไกลๆเหมือนกัน
ค่ะ อืม
มัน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 ก็มีปัญหาเหมือนกันฮะแต่เอาเอาเอาปลาใกล้ๆก่อนก็ได้ครับปลาวาฬวาฬมีหางเขาว่ายหนีไปได้ครับไม่เป็นไร
<laughs> เห็นฉลามวาฬไงแถวนี้กระบี่ เริ่มมาแล้ว
ค่ะ
อย่างนั้นอย่างนั้นเดี๋ยวว่าไปเอาไปปัญหาของเราตอนนี้เนี่ยเราถ้าเกิดเราโซนเอาพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเป็นเอลนีโญตรงๆเนี่ยอ่าวไทยตอนในกับอันดามันใต้อันนั้นอันดามันใต้แต่มันอาจจะไม่มากถ้าซิมีอันสุรินทร์คงไม่เท่าไหร่แต่ไอ้ที่หนักๆเนี่ยคืออ่าวไทยฮะโดยเฉพาะอ่าว
โอ้ ค่ะ
อืม
ไทยตอนในและภาคตะวันออกไอ้ตอนนั้นเนี่ยตรงพื้นที่นั้นนะน้ำมันตื้นอยู่แล้วมันจะได้รับผลกระทบเยอะ
อืม ค่ะ อ่าได้ค่ะวันนี้ได้ความรู้เยอะเลย
อืมนะฮะอ่า
แล้วก็เห็นภาพเลยนะคะว่าอะไรยังไงได้รับผลกระทบบ้างจากเอลนีโญที่มีกระแสน้ำร้อนที่มันเข้ามาถึงอ่ะจอจออ่าวไทยและ
ครับ อืม
แล้วเราจะเจออะไรบ้าง
ใช่แล้ว
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ธรมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับแหม